ค่ะก็ขอสวัสดี
ก็ขอสวัสดี
พี่น้องในพระคริสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
พี่น้องในพระคริสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เรามีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกัน
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เรามีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกันแล้วก็มีโอกาสได้
แล้วก็มีโอกาสได้ ร่วม
ร่วม
ร้องเพลงแล้วก็มีโอกาสได้ฟังพระคำของพระเจ้านะคะ
ร้องเพลงแล้วก็มีโอกาสได้ฟังพระคำของพระเจ้านะคะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องที่มาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันใน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องที่มาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันใน
เช้าวันนี้นะคะ
เช้าวันนี้นะคะ
เราเองก็อยากจะ
เราเองก็อยากจะ
หวังว่าพระคำของพระเจ้าที่มาถึงเรานะคะ
หวังว่าพระคำของพระเจ้าที่มาถึงเรานะคะ
ถึงตัวข้าพเจ้าแล้วก็พี่น้องทุกคนนะคะว่า
ถึงตัวข้าพเจ้าแล้วก็พี่น้องทุกคนนะคะว่า
พระเจ้ากำลังเตือนอะไรกับเราหรือว่าพระเจ้ากำลังที่จะ
พระเจ้ากำลังเตือนอะไรกับเราหรือว่าพระเจ้ากำลังที่จะ
สอนอะไรกับเรานะคะ
สอนอะไรกับเรานะคะ
โอเค
โอเค
ภาพที่ครูฟ้าให้ดูนะคะก่อนอื่นก็
ภาพที่ครูฟ้าให้ดูนะคะก่อนอื่นก็
ขอแสดงความเสียใจกับบุคคลที่ได้สูญเสียบุคคลที่
ขอแสดงความเสียใจกับบุคคลที่ได้สูญเสียบุคคลที่
เป็นที่รักนะคะ
เป็นที่รักนะคะ
ก็จะมีพี่น้องคนไทยนะคะที่
ก็จะมีพี่น้องคนไทยนะคะที่
มีโอกาสได้ไปทำงานที่อิสราเอลใช่ไหมคะ
มีโอกาสได้ไปทำงานที่อิสราเอลใช่ไหมคะ
ก็หลายคนก็ยังมีชีวิตรอดอยู่แต่บางคนก็ได้เสียชีวิตนะคะก็เหตุการณ์นี้ก็ทำให้หลายๆคนนะคะ
ก็หลายคนก็ยังมีชีวิตรอดอยู่แต่บางคนก็ได้เสียชีวิตนะคะก็เหตุการณ์นี้ก็ทำให้หลายๆคนนะคะ
เกิดความกลัวแล้วก็เกิดความสงสัยอาจจะมีหลายคนนะคะที่เขามีความสงสัยในพระเจ้าว่า
เกิดความกลัวแล้วก็เกิดความสงสัย อาจจะมีหลายคนนะคะที่เขามีความสงสัยในพระเจ้าว่า
ประเทศอิสราเอลนะคะเป็นประเทศที่พระเจ้าได้เลือกแล้วก็เป็น
ประเทศอิสราเอลนะคะเป็นประเทศที่พระเจ้าได้เลือกแล้วก็เป็น
คนที่พระองค์ทรงได้ตั้งไว้นะคะแต่สิ่งที่
คนที่พระองค์ทรงได้ตั้งไว้นะคะแต่สิ่งที่
หลายๆคนหรือว่าผู้เชื่อนะคะกำลังเผชิญกับ
หลายๆคนหรือว่าผู้เชื่อนะคะกำลังเผชิญกับ
สิ่งเหล่านี้นะคะทุกวันนี้ก็ยัง
สิ่งเหล่านี้นะคะทุกวันนี้ก็ยัง
ไม่จบนะคะสงครามก็ยังมีอยู่
ไม่จบนะคะสงครามก็ยังมีอยู่
ไม่ใช่แค่สงครามในประเทศอิสราเอลเท่านั้นนะคะ
ไม่ใช่แค่สงครามในประเทศอิสราเอลเท่านั้นนะคะ
สงครามที่ก่อนหน้านั้นนะคะก็จะเป็นสงคราม
สงครามที่ก่อนหน้านั้นนะคะก็จะเป็นสงคราม
ระหว่าง
ระหว่าง
ยูเครนกับรัสเซียนะคะนี่ก็เป็น
ยูเครนกับรัสเซียนะคะนี่ก็เป็น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีทั้งผู้ที่สูญเสียไม่ว่าจะเป็น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีทั้งผู้ที่สูญเสียไม่ว่าจะเป็น
บุคคลที่เป็นที่รักหรือว่าอาจจะเป็น
บุคคลที่เป็นที่รักหรือว่าอาจจะเป็น
คนในครอบครัวหรือว่าบุคคลที่มีความสำคัญนะคะ
คนในครอบครัวหรือว่าบุคคลที่มีความสำคัญนะคะ
ก็สิ่งเหล่านี้ข้าพเจ้าเชื่อว่าไม่มีใครนะคะอยากจะให้มันเกิดขึ้น
ก็สิ่งเหล่านี้ข้าพเจ้าเชื่อว่าไม่มีใครนะคะอยากจะให้มันเกิดขึ้น
แต่ด้วยอำนาจหรือว่าสิ่งที่
แต่ด้วยอำนาจหรือว่าสิ่งที่
คน
คน
ได้นำนะคะเขาอาจจะ
ได้นำนะคะเขาอาจจะ
อยากจะได้สิ่งที่บางอย่างที่
อยากจะได้สิ่งที่บางอย่างที่
ไม่ใช่ของตัวเองแต่สุดท้ายเขาก็พยายามทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะ
ไม่ใช่ของตัวเองแต่สุดท้ายเขาก็พยายามทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะ
ได้มาเพื่อสิ่งนั้นนะคะ
ได้มาเพื่อสิ่งนั้นนะคะ
ไม่เพียงแค่นั้นนะคะในประเทศ
ไม่เพียงแค่นั้นนะคะในประเทศ
ที่อยู่ใกล้ๆกับเรานะคะ
ที่อยู่ใกล้ๆกับเรานะคะ
พี่น้องอาจจะไม่รู้นะคะ
พี่น้องอาจจะไม่รู้นะคะ
ก็อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่า
ก็อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่า
เป็นชนกลุ่มน้อยนะคะพี่น้องหลายคนอาจจะเคยเห็นนะคะ
เป็นชนกลุ่มน้อยนะคะพี่น้องหลายคนอาจจะเคยเห็นนะคะ
และทุกวันนี้ก็ยังมีภาพเหล่านี้อยู่นะคะ
และทุกวันนี้ก็ยังมีภาพเหล่านี้อยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ
จะเป็นคนชราคนเฒ่าคนแก่นะคะ
จะเป็นคนชราคนเฒ่าคนแก่นะคะ
สิ่งเหล่านี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ
สิ่งเหล่านี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ
คำถามที่
คำถามที่
หลายคนอาจจะถามว่าทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับ
หลายคนอาจจะถามว่าทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับ
พี่น้องของเราหรือว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับ
พี่น้องของเราหรือว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับ
ประเทศของเรานะคะ
ประเทศของเรานะคะ
ก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็น
ก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็น
สิ่งที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้เหมือนกันว่า
สิ่งที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้เหมือนกันว่า
สุคริสต์นะคะจะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์เหล่านี้แหละจะเกิดขึ้น
สุคริสต์นะคะจะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์เหล่านี้แหละจะเกิดขึ้น
เมื่อเกิดสงครามขึ้นย่อมมีการ
เมื่อเกิดสงครามขึ้นย่อมมีการ
สูญเสีย
สูญเสีย
และที่สำคัญกันดารอาหารหรือว่าการอุปโภคบริโภคต่างๆก็จะ
และที่สำคัญกันดารอาหารหรือว่าการอุปโภคบริโภคต่างๆก็จะ
มีปัญหาตามมานั่นเองนะคะ
มีปัญหาตามมานั่นเองนะคะ
โอเค ครูฟ้าอยากจะให้เราดูสถิตินะคะ เกี่ยวกับค่าสถิติของโลกตามความเป็นจริงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะคะ แล้วก็ณปัจจุบันนี้นะคะ เราจะมาดูตัวเลขด้วยกัน ฟ้าขออนุญาตนะคะ อันนี้เกี่ยวกับประชากรของเรานะคะ เมื่อมีการเกิดนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขที่ไม่นิ่งนะคะ ก็คือเป็นตัวเลขที่เนี่ยระหว่างปัจจุบันนี้นะคะ ณ เวลานี้นะคะ เขาบอกว่าเด็กที่เกิดในปีใหม่นี้ ก็ยังเกิดนะคะ แล้วก็เด็กที่เกิดใหม่ในวันนี้นะคะ อันนี้เป็นจำนวนคนประชากรของเรานะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ เราจะดูตัวเลขเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตในปีนี้ ผู้เสียชีวิตในวันนี้นะคะ ที่เราดูก็คือผู้เสียชีวิตในวันนี้หมายถึงเวลานี้นะคะ ดังนั้นขณะที่พี่น้องกำลังนั่งอยู่นั่งฟังพระคำของพระเจ้านะคะ มีหลายๆชีวิตนะคะ ได้สูญเสียไป และก็ในขณะเดียวกันก็มีหลายๆชีวิตได้เกิดขึ้นมาด้วยเช่นกันนะคะ โอเคเดี๋ยวเราดูในข้อต่อไปนะคะ พิทิพย์ขยับเมื่อกี้นะคะสถิติของเรานะคะ มันจะมีบอกเกี่ยวกับประชากรของเรานะคะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ก็เกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจของเราด้วยเช่นกันนะคะ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆอันนี้พี่น้องดูไปนะคะ อันนี้เกี่ยวกับสังคมและสื่อของเรานะคะ เขาบอกว่าโทรศัพท์มือถือที่ถูกขายในเวลานี้นะคะ และที่สำคัญที่ถูกขายไปทั่วโลก อันนี้เกี่ยวกับสังคมสื่อสารของเราทุกวันนี้นะคะ และแล้วก็ณเวลานี้ที่มีการใช้จ่ายต่างๆนะคะ โอเคอันนี้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของเรานะคะ อยากจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ครูฟ้าบอกนะคะ ก็คือเมื่อเกิดสงครามขึ้นมานะคะ ก็จะมีการกันดารอาหารเกิดขึ้น เขาบอกว่าผู้ที่เสียชีวิตจากความหิวโหยในวันนี้นะคะอันนี้เป็นตัวเลขที่เยอะพอสมควรนะคะ โอเคค่ะ ก็สิ่งที่ครูฟ้าอยากจะให้เราดูนะคะว่าเกี่ยวกับชีวิตของเรานะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราเองจะมีชีวิตอยู่อีกกี่วันนะคะ เหมือนบทเพลงที่เรามีโอกาสได้ร้องด้วยกันว่าเมื่อได้มองวันนี้เรายังมีโอกาสได้มองนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าชั่วโมงข้างหน้าเราจะมีโอกาสได้มองดวงอาทิตย์ที่จะขึ้นอีกวันหนึ่งอยู่หรือเปล่านะคะ ดังนั้นชีวิตของเราจึงเป็นการเดินทาง หรือเป็นถ้าเราเรียกว่าอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะก็เดินมาถึงเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ เหลืออีกแค่1เดือนนะคะ ก็จะสิ้นปีแล้ว หลายๆคนอาจจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายที่จะต้องทำหน้าที่หรือว่าอาจจะเรียกว่าต้องทำตำแหน่งอะค่ะเพื่อที่จะปรับฐานเงินเดือนของเราหรือว่าอาจจะปรับฐานของเรา หรือถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งโค้งสุดท้ายอาจจะเป็น ในด้านร่างกายนะคะที่ชีวิตของเราเองจะต้องดำเนินต่อไปอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นโค้งสุดท้ายชีวิตของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ครูฟ้าตั้งคำถามในชีวิตของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายของเรา เราจะทำอะไรในวันนี้นะคะอันนี้ขอให้เป็นคำถามที่ พี่น้องทุกคนจะถามตัวเองนะคะ โอเคค่ะขอสไลด์ด้วยนะคะ โอเคค่ะพระคำของพระเจ้านะคะเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่ครูฟ้าได้พูดไปนะคะ เราจะมีโอกาสได้อ่านในพระธรรมของพระเจ้าในฮีบรูบทที่12นะคะข้อที่1ด้วยกันนะคะ1 2 3 โอเคนะคะครูฟ้าขออนุญาตอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีพยานมากมายทุกอย่างที่อยู่รอบข้างอย่างนี้แล้วก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่และบาปที่เกาะแน่นขอให้เราอยู่ข้างหน้าเราโดยจับตามองที่พระเยซูคริสต์ ทางความเชื่อผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์พระองค์ทรงสู้ทนต่อกางเขนเพื่อความ ยินดีของเรานะคะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รักขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ที่มาถึงเราในเช้าวันนี้ ขอให้เป็นสิ่งที่เตือนตัวเองข้าพเจ้าเองแล้วก็พี่น้องที่มีโอกาสได้ฟัง ในวันนี้ว่าพระองค์ต้องการให้เราเองเตรียมตัวในชีวิตในยุคสุดท้ายของเราได้อย่างไรพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเมตตาเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณให้กับเราหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขัดขวางพระพรของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นความกระวนกระวายไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวหรือปัญหาในที่ทำงานขอให้เราเองที่จะละทิ้งสิ่งเหล่านั้นและขอให้เราเองที่จะน้อมรับพระพรที่มาจากพระองค์ขออธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็ในพระธรรมตอนนี้นะคะ เราไม่รู้นะคะว่าใครเป็นผู้เขียนพระธรรมฮีบรูพระธรรมเล่มนี้นะคะแต่วัตถุประสงค์ของคนที่เขียนพระธรรม ในตอนนี้นะคะเขาบอกว่าณเวลานะคะณเวลานั้นก็คือผู้เชื่อหรือว่าคนที่เป็นคริสเตียนในเวลานะคะเขากำลังเจอกับการข่มเหงนะคะก็คือใครที่บอกว่าตัวเองเป็นคริสเตียนนะคะคนนั้นอาจจะต้องถูกข่มเหงมากกว่าคนอื่นนะคะและณเวลานั้นก็มีหลายๆคนนะคะ เขาเริ่มที่จะทนไม่ไหวหรือว่าเริ่มที่จะละทิ้งความเชื่อหรือว่าละทิ้งองค์พระเยซูคริสต์นะคะดังนั้นผู้เขียนคนนี้นะคะพระธรรมตอนนี้เขาก็เลยให้กำลังใจแล้วก็ให้เขาเองที่จะยืนหยัดอยู่ในความเชื่อในพระเยซูคริสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยการที่เขาชี้ให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้านะคะแล้วก็อย่างที่สองชี้ให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นปุโรหิตนะคะซึ่งยิ่งใหญ่กว่าปุโรหิตที่อยู่ในพระคัมภีร์เดิมนะคะและอย่างสุดท้ายเขาบอกว่า โดยพระเยซูคริสต์นะคะเราสามารถที่จะเอาชนะความกลัวหรือความบาปแล้วก็เราสามารถที่จะเอาชนะความตายได้ด้วยนะคะก็ในพระธรรมตอนนี้ในตอนนี้นะคะก็มีตัวอย่างของผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ท่านได้เขียนยกตัวอย่างบอกว่าในอดีตนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวิดไม่ว่าจะเป็นซาโลมอนไม่ว่าจะเป็นซามูเอลหรือว่าผู้รับใช้ของพระเจ้าหลายๆคนนะคะเขาก็ประสบกับปัญหาชีวิตหรือว่าปัญหาต่างๆด้วยเหมือนกันแต่คนเหล่านั้นเขาก็ยังยืนหยัดอยู่ในทางของพระเจ้านะคะก็ในเช้าวันนี้นะคะหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำให้เราเองกำลังที่จะละทิ้งพระเจ้าหรือว่ากำลังที่จะ ให้พระเยซูคริสต์ ไม่ต้องเดินไปกับเรานะคะก็ให้เราเองที่จะย้ำเตือนในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสงครามหรือปัญหาต่างๆจะเกิดขึ้นมากมายขอให้เราเองที่จะยืนหยัดอยู่ในทางของพระเจ้า เหมือนเดิมนะคะดังนั้นในเช้าวันนี้นะคะ อุฟ้าอยากจะให้หัวข้อในตอนนี้บอกว่าโค้งสุดท้ายนะคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรานะคะ พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของเราวันนี้เราเองจะกระทำอะไรนะคะ อันนี้คือปัญหาโค้งสุดท้ายของเรานะคะอย่างที่หนึ่งที่เราเองจะต้องเผชิญก็คือการแข่งขันนะคะข้าพเจ้าเชื่อว่าถ้าเราพูดถึงการแข่งขันนะคะเราอาจจะคิดถึง เกี่ยวกับการแข่งขันต่างๆกีฬาที่เราชอบหลายคนอาจจะชอบกีฬาวิ่งนะคะหรือบางคนอาจจะชอบฟุตบอลหรือบางคนอาจจะชอบวอลเลย์บอลนะคะแต่หลายคนก็ชอบสิ่งที่ไม่เหมือนกันนะคะแต่ในด้านฝ่ายจิตวิญญาณนะคะเราเองจำเป็นจะต้องร่วมกันแข่งขันด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นสนามที่พูดถึงในพระคัมภีร์นะคะก็เป็นสนาม ที่ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้สนามนี้แล้วแต่ว่าเป็นการยืนยันว่าสนามแห่งนี้นะคะ ในสมัยก่อนนะคะเขาบอกว่า เป็นการประลองกันระหว่างมนุษย์มนุษย์ด้วยกันหรือว่าคนด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นมนุษย์กับสัตว์หรือบางทีก็อาจจะเป็นสัตว์กับสัตว์ด้วยกันนะคะดังนั้นในสนามแห่งนี้นะคะคนที่จะเป็นผู้ที่จะแข่งขันนะคะจะต้องเป็นคนที่มีความแข็งแรงนะคะทั้งในด้านร่างกายและจิตใจด้วยนะคะเขาบอกว่าคนที่จะ ชนะในการแข่งขันครั้งนี้นะคะมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าการแข่งขันสมัยนี้นะคะเราอาจจะไม่ถึงตายนะคะก็คือไม่ถึงชีวิตแต่ในสมัยนั้นนะคะเขาบอกว่าชีวิตแลกด้วยชีวิตนะคะก็คือทุกคนที่แข่งขันในที่นั่นเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ชีวิตรอดคืนมานะคะแต่สุดท้าย ก็มีผู้ชนะแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะคะ
ก็มีผู้ชนะแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะคะ
แล้วก็เป็น
แล้วก็เป็น
อีก
อีก
ประวัติศาสตร์หนึ่งก็คือที่เรารู้ก็คือ
ประวัติศาสตร์หนึ่งก็คือที่เรารู้ก็คือ
ในสนามแห่งนี้นะคะพี่น้องที่เป็นคริสเตียนหรือว่าคนที่
ในสนามแห่งนี้นะคะพี่น้องที่เป็นคริสเตียนหรือว่าคนที่
ประกาศว่าตัวเองเป็นคริสเตียนนะคะ
ประกาศว่าตัวเองเป็นคริสเตียนนะคะ
เขาเองจะต้องเผชิญกับ
เขาเองจะต้องเผชิญกับ
สัตว์ต่างๆนะคะก็คือจะต้องต่อสู้กับสัตว์นะคะซึ่ง
สัตว์ต่างๆนะคะก็คือจะต้องต่อสู้กับสัตว์นะคะซึ่ง
ณเวลานั้นเราเชื่อว่าโดยกำลังของเรา
ณเวลานั้นเราเชื่อว่าโดยกำลังของเรา
เราไม่สามารถเอาชนะได้นะคะเขาก็มีกฎอยู่ว่าถ้าสมมุติว่า
เราไม่สามารถเอาชนะได้นะคะเขาก็มีกฎอยู่ว่าถ้าสมมุติว่า
ใครที่ไม่ต้องการที่จะ
ใครที่ไม่ต้องการที่จะ
ต่อสู้กับสัตว์เหล่านี้นะคะเพียงแค่คุณปฏิเสธพระเยซูคริสต์นะคะคุณเองก็จะ
ต่อสู้กับสัตว์เหล่านี้นะคะเพียงแค่คุณปฏิเสธพระเยซูคริสต์นะคะคุณเองก็จะ
ได้รับความรอดนะคะ
ได้รับความรอดนะคะ
พระคัมภีร์บอกว่ามีหลายคน
พระคัมภีร์บอกว่ามีหลายคน
ที่ปฏิเสธนะคะแล้วก็มีหลายคนที่
ที่ปฏิเสธนะคะแล้วก็มีหลายคนที่
ไม่ได้ปฏิเสธสุดท้ายเขาเองจะต้องจบชีวิตของเขานะคะ
ไม่ได้ปฏิเสธสุดท้ายเขาเองจะต้องจบชีวิตของเขานะคะ
พี่น้องคะถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะ
พี่น้องคะถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะ
เพียงแค่เราปฏิเสธพระเยซูคริสต์
เพียงแค่เราปฏิเสธพระเยซูคริสต์
เราก็จะรอดนะคะ
เราก็จะรอดนะคะ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรายืนหยัดอยู่ในความเชื่อของเราเอง
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรายืนหยัดอยู่ในความเชื่อของเราเอง
เราเองก็จะต้องเสียชีวิตของเรานะคะ
เราเองก็จะต้องเสียชีวิตของเรานะคะ
เราเองจะเลือกสิ่งไหนนะคะ
เราเองจะเลือกสิ่งไหนนะคะ
โอเคเชื่อว่า
โอเคเชื่อว่า
เมื่อเรามีการแข่งขันแล้วนะคะสิ่งที่เราเอง
เมื่อเรามีการแข่งขันแล้วนะคะสิ่งที่เราเอง
คาดหวังก็คือ
คาดหวังก็คือ
รางวัลหรือว่าชัยชนะอย่างแน่นอนนะคะ
รางวัลหรือว่าชัยชนะอย่างแน่นอนนะคะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าไม่มีใครคนไหนนะคะที่
ข้าพเจ้าเชื่อว่าไม่มีใครคนไหนนะคะที่
ลงไปแข่งขันแล้วก็ไม่อยาก
ลงไปแข่งขันแล้วก็ไม่อยาก
ที่จะได้รับชัยชนะนะคะ
ที่จะได้รับชัยชนะนะคะ
ทุกคนต้องการชัยชนะ
ทุกคนต้องการชัยชนะ
แต่พระคัมภีร์บอกว่าชัยชนะเหล่านี้นะคะเขาบอกว่า
แต่พระคัมภีร์บอกว่าชัยชนะเหล่านี้นะคะเขาบอกว่า
คนที่ได้รับชัยชนะนะคะสิ่งที่เขาได้รับก็คือ
คนที่ได้รับชัยชนะนะคะสิ่งที่เขาได้รับก็คือ
มงกุฎที่เป็นใบไม้นะคะ
มงกุฎที่เป็นใบไม้นะคะ
เดี๋ยวเราอ่านข้อพระคัมภีร์
เดี๋ยวเราอ่านข้อพระคัมภีร์
ข้อนี้ด้วยกันนะคะ 1โครินธ์บทที่9 ข้อที่ 24ด้วยกันนะคะ
ข้อนี้ด้วยกันนะคะ1 โครินธ์บทที่ 9ข้อที่24 ด้วยกันนะคะ
เราอ่านด้วยกันค่ะ
เราอ่านด้วยกันค่ะ
1 2 3
1 2 3
เราทุกคนนะคะจะต้องวิ่งแข่งและคนที่ได้รับรางวัลนะคะ
เราทุกคนนะคะจะต้องวิ่งแข่งและคนที่ได้รับรางวัลนะคะ
มีแค่
มีแค่
เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะคะอันนี้ก็คือเป็น
เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะคะอันนี้ก็คือเป็น
รางวัลของคนที่ได้รับชัยชนะนะคะเขาบอกว่า
รางวัลของคนที่ได้รับชัยชนะนะคะเขาบอกว่า
เป็น
เป็น
กิ่งปาล์มนะคะครูฟ้าก็
กิ่งปาล์มนะคะครูฟ้าก็
อันนี้ที่เท่าที่หามานะคะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหนนะคะ
อันนี้ที่เท่าที่หามานะคะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหนนะคะ
แล้วก็เขาจะทำริดก็คือเหมือนกับ
แล้วก็เขาจะทำริดก็คือเหมือนกับ
มงกุฎนะคะเพื่อ
มงกุฎนะคะเพื่อ
มอบให้กับผู้ที่มีชัยชนะนะคะ
มอบให้กับผู้ที่มีชัยชนะนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นมงกุฎที่
อันนี้ก็คือเป็นมงกุฎที่
อันนี้นะคะครูฟ้าอยากจะให้เราดูการแข่งขันครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้นะคะ ครูฟ้าอยากจะให้เราดูการแข่งขันครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่
เมื่
อ
อ
เดือน
เดือน
ที่ผ่านมานะคะ
ที่ผ่านมานะคะเดือน 2เดือนที่ผ่านมา
เดือน 2เดือนที่ผ่านมา เดี๋ยวครูทิพย์ช่วยกดให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวครูทิพย์ช่วยกดให้ด้วยนะคะ
มีเสียงไหมคะ
มีเสียงไหมคะ
ไม่มีเสียงหรอคะ
ไม่มีเสียงหรอคะ ทีมไทยเป็นแชมป์สมัยที่ 3 ครับ เอาชนะจีนไปได้ 3-2 เซตครับ
ครับ เซต5ชนะไป 16-14 นะครับ
โอเคนะคะ พี่น้องท่านใดที่ติดตามนะคะ ก็จะดูว่าการแข่งขันครั้งนี้นะคะ มีความสำคัญต่อพี่น้องคนไทยของเรานะคะ ซึ่งเป็นการชิงถ้วยเกี่ยวกับแชมป์เอเชียนะคะ ก็ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ถ้าใครได้ชอบดูนะคะ ก็จะดูว่าเราอะมีความยินดีแล้วก็เราไม่ได้เข้าไปในการแข่งขันในครั้งนั้นนะคะ แต่ความรู้สึกของเราก็คือเหมือนกับว่าเราอะได้รับชัยชนะในครั้งนั้นด้วยเช่นกันนะคะ ขอกดสไลด์ให้หน่อยค่ะ เห็นไหมคะอันนี้เป็นคำพูดของน้องคนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเกมในวันนั้นอ่ะเขาสนุกมาก เขาบอกว่าวันนี้ทุกๆแต้มนะคะ เขาไม่ได้มาง่ายๆนะคะ เขาจะต้องเจอกับการกดดันทุกแต้ม ทุกคนช่วยกันเล่นได้ดีมาก ใครจะมองว่าจีนชุด A B C อะไรก็แล้วแต่ยังไงแชมป์ก็คือแชมป์นะคะ คนหลายๆคนอาจจะมองว่าจีนทีมของจีนทีมนั้นอาจจะเล่นไม่ค่อยดีหรือว่ายังไงก็ตามนะคะ แต่สิ่งที่เราได้เห็นนักกีฬาชุดนี้ทำก็คือเขาบอกว่าทุกแต้มนะคะไม่ได้มาด้วยความง่ายดายนะคะ ทุกแต้มได้ด้วยความกดดันนะคะ แต่สุดท้ายเมื่อได้รับชัยชนะนะคะ ก็ทำให้ทุกคนในทีมก็มีความสุขนะคะโอเคกดไม่ได้โอเคนะคะขอภาพต่อไปนะคะโอเคกลับมาที่ภาพนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นรางวัลที่เขาได้รับหลังจากที่เขาได้แข่งขันเสร็จแล้วนะคะ แต่สิ่งที่คำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่ายังไม่ดีสุดแม้คว้าแชมป์เอเชียนะคะ พี่น้องคะสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่เขาเองพยายามที่จะแข่งขันนะคะ แต่เขาบอกว่าไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นนะคะ ดังนั้นในชีวิตของเราในโค้งสุดท้ายนี้ เราเองจำเป็นจะต้องแข่งขันนะคะและที่สำคัญเองเราเองหวังว่าเราเองจะได้รับรางวัลที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรานะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือไม่เพียงแค่เราเองทุกคนจะต้องแข่งขันเท่านั้นเพื่อที่จะได้รับรางวัลนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเราทุกคนจะต้องวิ่งด้วยนะคะขอพี่น้องที่จะอ่านด้วยกันในเวอร์ชันนี้นะคะอาจจะไม่เหมือนในหลายๆเล่มนะคะแต่ครูฟ้าอยากจะให้เราอ่านด้วยกันนะคะในพระธรรมฮีบรูบทที่12ข้อที่5ด้วยกันนะคะ1 2 3นะคะบุตรเอ๋ยจงเอาใจใส่เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าฝึกให้มีวินัย และอย่าท้อถอยเมื่อพระองค์กล่าวว่ากล่าวตักเตือนเจ้าเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าฝึกคนที่พระองค์ทรงรักให้มีวินัยและพระองค์ทรงลงโทษทุกคนที่พระองค์รับไว้เป็นบุตรนะคะ ดังนั้นเมื่อเราเองเจอกับการทดลองหรือเราจะต้องเจอกับสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะเขายกตัวอย่างเกี่ยวกับลูกหรือว่าบุตรของเรานะคะข้าพเจ้าเชื่อว่าคนที่มีลูกนะคะเราเองก็อยากจะให้ลูกของเรามีวินัยใช่ไหมคะบางทีเราอาจจะต้องตีสอนบ้างหรือบางทีเราอาจจะต้องลงโทษเขาบ้างนะคะแต่สิ่งเหล่านี้เพื่อให้ลูกของเรานะคะได้เติบโตขึ้นเป็นคนที่มีวินัยแล้วก็เป็นคนที่ใช้กันได้นะคะในด้านฝ่ายจิตวิญญาณด้วยเหมือนกันหลายครั้งเราอาจจะเจอกับปัญหา ในโรงเรียนของเราเราอาจจะมีปัญหากับเพื่อนๆหรือในที่ทำงานของเราเราอาจจะมีปัญหากับคนใดคนหนึ่งนะคะแต่ทุกอย่างที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นนะคะเพื่อเราเองจะมีวินัยและเพื่อเราเองที่จะวิ่งแข่งอยู่เสมอนะคะเราไม่สามารถที่จะหยุดวิ่งได้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดนะคะนั่นแสดงว่าเรากำลังพ่ายแพ้นะคะดังนั้นทุกวันนี้ชีวิตของเราก็ยังคงดำเนินต่อไปในโค้งสุดท้ายของเรานะคะ อันนี้เป็นการแข่งขันกีฬาสีในโรงเรียนของเรานะคะเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะก็คือตอนที่ยังไม่มีโควิดนะคะ ก่อนที่จะได้รับรางวัลเหล่านี้นะคะก็จะต้องมีการฝึกซ้อมด้วยเหมือนกันแต่หลายๆครั้งที่เราไม่ได้ฝึกซ้อมนะคะก็ทำให้ร่างกายของเรานะคะก็อาจจะได้รับบาดเจ็บก็ได้นะคะแต่ถึงแม้จะอย่างไรก็ตามเมื่อเราได้รับการรางวัลนะคะเราเองก็จะมี สภาพจิตใจที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะและสิ่งสุดท้ายที่พระเจ้าทรงบอกกับเราว่าทุกคนนะคะที่วิ่งแข่งจนสุดกำลังของเขานะคะพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมมงกุฎให้กับทุกๆคนนะคะดังนั้นในวันนี้เราเองวิ่งแข่งนะคะเรากำลังอยู่ ตรงไหน
ตรงไหน
ส่วนไหนของสนามนะคะ
ส่วนไหนของสนามนะคะ
นั้นขอให้เราเองที่จะวิ่งแข่งด้วยความพยายามนะคะ
นั้นขอให้เราเองที่จะวิ่งแข่งด้วยความพยายามนะคะ
อาจจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในร่างกายหรือว่าฝ่าย
อาจจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในร่างกายหรือว่าฝ่าย
จิตวิญญาณนะคะแต่ขอให้เราเองที่จะ
จิตวิญญาณนะคะแต่ขอให้เราเองที่จะ
ยังคง
ยังคง
วิ่งด้วยความพยายามต่อไปนะคะ
วิ่งด้วยความพยายามต่อไปนะคะ
เขาบอกว่ามีนักวิจัยนะคะเขาบอกว่ามี
เขาบอกว่ามีนักวิจัยนะคะเขาบอกว่ามี
คุณหมอนะคะหรือว่าเขาเป็นพยาบาลใน
คุณหมอนะคะหรือว่าเขาเป็นพยาบาลใน
โรงพยาบาลคนหนึ่งนะคะเขาได้ทำวิจัยเกี่ยวกับว่า
โรงพยาบาลคนหนึ่งนะคะเขาได้ทำวิจัยเกี่ยวกับว่า
เขาถามผู้ป่วยนะคะเขาทำงานกับผู้ป่วยนะคะ
เขาถามผู้ป่วยนะคะเขาทำงานกับผู้ป่วยนะคะ
เขาบอกว่าใน
เขาบอกว่าใน
ถามว่าในระยะสุดท้ายของคนที่ใกล้จะเสียชีวิตนะคะ
ถามว่าในระยะสุดท้ายของคนที่ใกล้จะเสียชีวิตนะคะ
ถามว่าอยากจะทำอะไรมากที่สุดนะคะซึ่งเขาได้ถามเป็น
ถามว่าอยากจะทำอะไรมากที่สุดนะคะซึ่งเขาได้ถามเป็น
คนหลายๆพันคนนะคะแต่เขาสรุปออกมาว่า
คนหลายๆพันคนนะคะแต่เขาสรุปออกมาว่า
มีด้วยกัน 5อย่างนะคะ 5 อย่างด้วยกันที่
มีด้วยกัน5 อย่างนะคะ 5อย่างด้วยกันที่
คนป่วยนะคะในระยะสุดท้ายเขาอยากจะทำนะคะ
คนป่วยนะคะในระยะสุดท้ายเขาอยากจะทำนะคะ
อันดับที่5 นะคะเขาบอกว่าเขาเสียดายที่ไม่ได้ให้ความสุขกับตัวเอง
อันดับที่ 5นะคะเขาบอกว่าเขาเสียดายที่ไม่ได้ให้ความสุขกับตัวเอง
มากกว่านี้นะคะ
มากกว่านี้นะคะ
เรากำลังให้ความสุขกับคนอื่นแต่บางทีเราเอง
เรากำลังให้ความสุขกับคนอื่นแต่บางทีเราเอง
ลืมให้ความสุขกับตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ
ลืมให้ความสุขกับตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ
แล้วก็อย่างที่ 4 ก็คือ
แล้วก็อย่างที่ 4ก็คือ
เสียใจที่ปล่อยให้เพื่อนฝูงนะคะหายไป
เสียใจที่ปล่อยให้เพื่อนฝูงนะคะหายไป
ณเวลานี้เรากำลังปล่อยให้กับเพื่อนๆของเรา
ณเวลานี้เรากำลังปล่อยให้กับเพื่อนๆของเรา
ได้
ได้
จากที่เราเคยคุยกันโทรหากันทุกวัน
จากที่เราเคยคุยกันโทรหากันทุกวัน
เราเริ่มที่จะห่างหายอยู่หรือเปล่านะคะถ้าเรา
เราเริ่มที่จะห่างหายอยู่หรือเปล่านะคะถ้าเรา
ไม่ได้ทำสิ่งนี้ก็ขอให้เราเองที่จะ
ไม่ได้ทำสิ่งนี้ก็ขอให้เราเองที่จะ
เริ่มนะคะ
เริ่มนะคะ
อย่างที่3เขาบอกว่า
อย่างที่3 เขาบอกว่า
เสียดายที่ไม่ยอมเผยความรู้สึกนะคะ
เสียดายที่ไม่ยอมเผยความรู้สึกนะคะ
ความรู้สึกในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะหนุ่มสาวนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกระหว่าง
ความรู้สึกในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะหนุ่มสาวนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกระหว่าง
เพื่อนที่เราเคยทะเลาะกันหรือว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวของเราที่เราเอง
เพื่อนที่เราเคยทะเลาะกันหรือว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวของเราที่เราเอง
ไม่ยอมเผยความรู้สึกกับคนนั้นนะคะสุดท้ายอาจจะเป็นวันสุดท้ายของเขานะคะที่เราเองไม่มีโอกาสได้
ไม่ยอมเผยความรู้สึกกับคนนั้นนะคะสุดท้าย อาจจะเป็นวันสุดท้ายของเขานะคะที่เราเองไม่มีโอกาสได้
พูดคุยกับคนคนนั้นนะคะก็อย่าให้เราเอง
พูดคุยกับคนคนนั้นนะคะก็อย่าให้เราเอง
แล้วก็อย่างที่ 2 เขาบอกว่า
แล้วก็อย่างที่สองเขาบอกว่า
เสียดายนะคะที่ทำงานมากเกินไปจน
เสียดายนะคะที่ทำงานมากเกินไปจน
ไม่มีเวลาให้กับ
ไม่มีเวลาให้กับ
ครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักนะคะ
ครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักนะคะ
แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะเขาบอกว่าเสียดายที่ไม่ได้ทำตามความฝันนะคะ
แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะเขาบอกว่าเสียดายที่ไม่ได้ทำตามความฝันนะคะ
อันนี้ก็คือการวิจัยเกี่ยวกับผู้ที่อาจจะเป็นผู้ที่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะ
อันนี้ก็คือการวิจัยเกี่ยวกับผู้ที่อาจจะเป็นผู้ที่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะ
แต่คำถามที่ครูฟ้าอยากจะให้เราถามตัวเองนะคะว่า
แต่คำถามที่ครูฟ้าอยากจะให้เราถามตัวเองนะคะว่า
ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของเรานะคะเป็นโค้งสุดท้ายของเราแล้วนะคะ
ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของเรานะคะเป็นโค้งสุดท้ายของเราแล้วนะคะ
เราจะทำอะไรเพื่อ
เราจะทำอะไรเพื่อ
ให้ตัวของเราเองหรือว่าเราจะทำอะไรเพื่อพระเจ้าของเรานะคะ
ให้ตัวของเราเองหรือว่าเราจะทำอะไรเพื่อพระเจ้าของเรานะคะ
ค่ะโค้งสุดท้ายในชีวิตของเรานะคะ
ค่ะโค้งสุดท้ายในชีวิตของเรานะคะ
สิ่งที่
สิ่งที่
เราเองจะต้องทำก็คือ 1เราเองจะต้องมีการแข่งขันนะคะอาจจะแข่งขันกับตัวของเราเอง
เราเองจะต้องทำก็คือ 1เราเองจะต้องมีการแข่งขันนะคะอาจจะแข่งขันกับตัวของเราเอง
อาจจะแข่งขันกับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ
อาจจะแข่งขันกับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ
และอย่างที่สองให้เราระลึกอยู่เสมอว่า
และอย่างที่สองให้เราระลึกอยู่เสมอว่า
เมื่อเรามีการแข่งขันแล้วเราเองก็จะได้รับ
เมื่อเรามีการแข่งขันแล้วเราเองก็จะได้รับ
ชัยชนะนะคะ
ชัยชนะนะคะ
เราจะนั่งอยู่เฉยๆโดยการที่ไม่ทำอะไรเลยนะคะมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ
เราจะนั่งอยู่เฉยๆโดยการที่ไม่ทำอะไรเลยนะคะมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ
เราเองจะต้องมีการวิ่งแข่งเพื่อเราเองจะได้รับ
เราเองจะต้องมีการวิ่งแข่งเพื่อเราเองจะได้รับ
ชัยชนะที่พระเจ้าทรงจัดเตรียม
ชัยชนะที่พระเจ้าทรงจัดเตรียม
ไว้ให้กับเราด้วยเช่นกันนะคะ
ไว้ให้กับเราด้วยเช่นกันนะคะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะสุดท้ายข้าพเจ้าอยากจะให้เราเองมีโอกาสได้ฟัง
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าใน เช้าวันนี้นะคะสุดท้ายข้าพเจ้าอยากจะให้เราเองมีโอกาสได้ฟัง
เพลงเพลงหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคำถาม
เพลงเพลงหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคำถาม
ที่เราเองจะตอบกับพระเจ้าของเรานะคะ
ที่เราเองจะตอบกับพระเจ้าของเรานะคะ
โอเคค่ะ เปิดได้ไหมคะ เพลงสุดท้ายค่ะ โอเคนะคะเราลองหลับตาดูนะคะแล้วก็เราลองคิดถึงเพลงนี้ว่าถ้าพระเจ้าทรงถามเรานะคะเราจะตอบพระองค์ว่ายังไงนะคะ
อยากบอกพระองค์ บอกจากหัวใจ รักอยู่ รักพระองค์มา แค่ไหน ไม่เคยจืดจางไปสักวันรักอยู่ แม้ลมหายใจ สุดท้าย จะบอกว่าฉันรักพระองค์ผู้ เดียว ถ้าวันสุดท้าย ต่อหน้าพระองค์ จะไม่มีสิ่งไหน ค้างคา ถ้าพระองค์ถาม ตอบยังมั่นใจ ว่ายิ่งนานยิ่งรักพระองค์ กี่วันที่เดินพร้อมพระเยซู อีกกี่พระคุณ ที่ยังตรึง ใจ กี่รอยน้ำตา ที่เคยอ่อนวอน อยากบอกพระองค์ บอกจากหัวใจ รักอยู่ รักพระองค์มากแค่ไหน ไม่เคยจืดจางไปสักวัน รักอยู่ แม้ลมหายใจ สุดท้าย จะบอกว่าฉันรักพระองค์ผู้เดียว
โอเคนะคะขอให้เพลงนี้นะคะที่จะเป็นสิ่งที่เตือนใจให้กับเรานะคะว่าเรารักพระองค์เพียงผู้เดียวและเราเองได้กระทำตามในสิ่งที่พระองค์ทรงมอบหมายให้กับเราแล้วหรือยังนะคะเราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รักขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ แม้สถานการณ์บางอย่างจะเปลี่ยนไปในชีวิตของเราแต่เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักและก็พระองค์ทรงเป็นห่วงเราอยู่เสมอขอพระองค์ที่จะทรงโปรดเมตตาในโค้งสุดท้ายในชีวิตของเราซึ่งเราไม่รู้ว่าในพรุ่งนี้เราเองจะมีโอกาสได้เจอดวงอาทิตย์ขึ้นอยู่หรือเปล่าดังนั้นในชีวิตของเราในวันนี้ขอให้เราเองที่จะแสดงความรักของพระองค์ที่มีต่อเรากับเพื่อนของเรากับครอบครัวของเรากับคนที่เราเองได้รู้จักที่เขาเองจะมีโอกาสได้เจอกับพระองค์และเขาเองจะมีโอกาสได้ต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเขาพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน